เอ้ยพวกแก ฉันจะช่วยแกให้ได้ไอ้เจ้าสปีกเกอร์เฮ้ยแกจะฆ่าฉันตาย เฮ้ยดิดิดิฉันไม่โลดเว้ยเฮ้ยเฮ้ยแกเอ้ย หนูอยากกลับบ้านอย่าไว้ไว้เอ้ยแกเป็นใครแย่ ฉันจะกลับบ้านเฮ้ยทุกคนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิเย้ยโอ้ย เอ้ยเฮ้ยนั่นมันอะไรดีจับไม่ทันโอเค เฮ้ยอย่าช่วยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีแล้วทุกคนโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันจะฆ่าแกเฮ้ยอะไรกันอะโอ้ยเฮ้ย ไอ้เจ้าสปีกเกอร์เอ้ยยื้อชั่วเฮ้ยจะการต่อสู้โอ้ย ยื้อเฉย โจ นี่ โอ้ยโอ้ยแกทำบ้าอะไรเนี่ยโอ้ยนี่แกเป็นใครแกมาได้ยังไงฉันอยากกลับบ้านแกต้องตายถ้าแกจะกลับบ้านนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ เออ เออดี เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว แกจะแพ้ภายในวันนี้เพราะว่าแกจะแพ้นั่นไงล่ะ พูดบ้าอะไรของแกวะโอ้โหโอ้โหฉันจะฆ่าแกให้ได้เลย โอ้โห ไปดีกว่าเบื่อ โอ้ยนี่ ตายซะโอ้ย เฮ้ยคำรามแมนโอ้คิริโตะ อ๋อรู้ละ โอ้ย แกบ้าเลย ที่มาได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ฉันจะช่วยได้ให้ได้เลยเพื่อนรัก เฮ้ยเฮ้ยยื้อ ดีเจอดีหน่อย การช่วยของกาละวาอ๋อ เออ เฮ้ย น้ำมัน เฮ้ย นี่ แกตายซะนี่ ฐานนี้พังแล้วล่ะ เฮ้ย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 ดีดีกว่า โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยว่าไงครับหนูอยากกลับบ้าน เฮ้ยแกเกือบสมบูรณ์แบบแล้วล่ะ ไปเลย ไอ้เจ้าสปิเกอร์ เฮ้ยแกจะทำอะไรอ่ะ พวกแกจะสมบูรณ์แบบกว่าเดิม กัดเขาซะ